สวัสดีครับ ผมสุทธิพงศ์นะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่จะเรียนกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย เราต้องมาเริ่มต้นกันที่ใจของเราก่อนนะครับทำความเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะเรียนเนี่ย เรามีความมุ่งหมายอะไร หลายๆคนเนี่ยมีความต้องการที่จะ capture หน้าจอนะครับ เพื่อไปทำ video training สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า คุณจะสำเร็จได้ต่อเมื่อคุณมีความตั้งใจตรงนั้นจริง มีความอยากมีความต้องการที่จะทำตรงนั้นจริง แล้วบอกตัวคุณเองว่าคุณทำได้แน่นอน นะครับ ผม confirm นะครับว่าถ้าคุณบอกว่าคุณทำได้ แล้ว คุณรับสิ่งที่ผมแบ่งปันนะครับ ทีละขั้นทีละตอนแบบนี้ผมการันตี 100% ว่าคุณทำได้แน่นอน เพราะวิธีการแบ่งปันของผมจะมีขั้นตอนในการที่คุณจะเข้าใจง่ายที่สุด ก่อนอื่นเราเข้าใจก่อนว่า Camtasia Studio เนี่ย เขาขายอะไร เขาขายวิธีการ capture หรือการอัดหน้าจอ เสร็จแล้วพออัดหน้าจอก็จะได้เป็นไฟล์ที่เอามาตัดบางส่วนที่ไม่ต้องการออก ความสำคัญที่ดีที่สุดของโปรแกรมนี้ก็คือว่าทำงานสะดวกแล้วคมชัดมาก นะแล้วสามารถที่จะ render งานออกไปเป็นไฟล์ HD นะครับ ซึ่งมีความละเอียดสูง งานของเราจะชัดแจ๋วเลยนะครับ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า คุณสมบัติหลักของโปรแกรมก็คือการจับหน้าจอ ง่ายใช่ไหมครับ เพราะนั้นเมื่อจับหน้าจอแล้วเนี่ยก็ต้องบันทึกหน้าจอ บทแรกที่เราจะเรียนก็คือการบันทึกหน้าจอนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก่อนที่เราจะ save หรือว่า render ไปเป็นไฟล์ที่จะขึ้น YouTube หรือเอาไว้เป็นแผ่น CD ก็ตาม เราก็ต้องค่อยมาเรียนก่อนนะครับว่าการจับหน้าจอตรงนี้เนี่ยจับออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ การจับหน้าจอตรงนี้หรือการบันทึกหน้าจอตรงนี้ ไฟล์ที่ได้จะเป็นไฟล์ .camrec เหมือนกับเป็นไฟล์ดิบๆนะครับ ซึ่งยังไม่ได้แปลงนามสกุล นะครับ กลายไปเป็น วิดีโอหรือเป็นไฟล์ที่ไปเปิดกับโปรแกรมอื่นได้ เพราะฉะนั้น .camrec ตัวนี้เปิดได้เฉพาะ Camtasia เท่านั้น แล้วผลดีคืออะไรครับ เมื่อมันเปิดได้เฉพาะ Camtasia ฟีเจอร์ของ Camtasia ก็จะทำงานกับไฟล์ camrec นี้ได้ดีที่สุด นะครับ อย่างเช่น เวลาที่เราเคยเห็นใช่ไหมฮะเขาเอาเมาส์ชี้แล้วมีเอฟเฟกต์สีเหลืองๆนะฮะติดไปกับเมาส์ เวลาคลิกก็มีวูบวาบวูบวาบอย่างนี้ อันนี้คือว่าเมื่ออยู่ในนามสกุล .camrec เนี่ยเราสามารถจะเล่นเอฟเฟกต์ได้เยอะ ความสนุกก็จะเริ่มมาหาเรานะครับ คราวนี้พอเป็นไฟล์ .camrec เนี่ย บางส่วนที่เราพูดแล้วเอออ้าหรือว่าพูดผิดนะครับ หรือบางครั้งพูดซ้ำ เราทำยังไงครับ เอากรรไกรตัดออกเลย แล้วมันก็จะต่อกันโดยอัตโนมัติ นะช่วงรอยต่อเราก็ยังมีลูกเล่น ซึ่งอาจจะเรียกว่า transition ในการที่จะ fade นะฮะ fade in fade out หรือว่าในการที่จะพับภาพกลับไปกลับมาเนี่ยเป็นอีกตอนหนึ่ง ตรงนั้นลูกเล่นเนี่ยของ .camrec ตัวนี้ทำได้เยอะเลยนะครับ เรามาดูนะครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นนะครับ เข้าสู่กระบวนการ นะฮะ ในการอัดในการตัดแล้วก็ในการต่อ โอเคนี้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของการบันทึกและขึ้น YouTube เนี่ยก็จะเป็น step ต่อจากที่ผมอธิบายหลังจากการตัดต่อตรงนี้เสร็จ นะครับ เชิญนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะทำวิดีโอ training กันใช่ไหมครับ อย่างแรกเนี่ยผมอยากจะปูพื้นฐานความเข้าใจก่อนว่า การที่เราจะต้องรู้ในเรื่องของฟีเจอร์หรือว่าเครื่องมือนะฮะ ในรายละเอียดย่อยๆของโปรแกรมนี้เนี่ยผมจะให้เอาไว้ทีหลัง เรามาปู basic กันก่อนว่า ตอนนี้ถ้าเราต้องการที่จะทำวิดีโอ training นะฮะสักไฟล์หนึ่งสำหรับการที่จะไปแนะนำนะฮะแบ่งปันความรู้ของเราออกไปเนี่ย ให้เราเริ่มจากตัวนี้ครับ เราเริ่มเปิดโปรแกรม Camtasia Studio 8 ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด Recorder นะครับ ที่หน้าโปรแกรมจะมี Recorder ที่ผมอธิบายไปแล้วนะฮะ พอเราเปิด Recorder ขึ้นมานะฮะ ให้ minimize มันก่อนนะฮะ แล้วเราก็มาเปิดโปรแกรมอย่างเช่นที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ผมเปิดโปรแกรม PowerPoint ในนี้มีอยู่หลาย ๆ สไลด์เลยนะฮะ ผมจะมาเริ่มสไลด์แรก และเวลาที่ผมอัดสไลด์แรกเนี่ย ผมก็จะมาที่ตรงนี้ให้ภาพเป็นภาพเต็มจอนะฮะ ตอนนี้พอเราได้ภาพเต็มจอเราก็จะเริ่มอัด พอเริ่มอัดเราทำยังไงครับ เรากดไปที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ F9 จะมี 2 ตัวนะฮะ F9 เนี่ยจะกด เพื่อที่จะเริ่มต้นการอัด แต่เวลาที่เราต้องการจะหยุดชั่วคราว เรากด F9 อีกทีหนึ่งมันจะ pause พอ pause ปุ๊บ เราอาจจะดื่มน้ำหรือเราอาจจะพักนิดนึง นะฮะ ตรงนี้เราทำได้เลย เสร็จแล้วเราก็กด F9 ไปเหมือนเดิม พอเรากด F9 เราก็อัดเหมือนเดิม อย่างเช่นผมตอนนี้ผมอัด F9 อยู่นะฮะ ผมก็บอกว่าเรื่อง strategy เนี่ยมันแปลว่ากลยุทธ์ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมกำลังอัดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมคลิกเข้าไปเนี่ย กลยุทธ์คือสิ่งที่ทำให้เวลาที่คุณสื่อออกไปแล้วเนี่ย คนที่เขาเห็นสื่อที่คุณสื่อออกไป หัวใจเขาไม่สามารถจะเต้นอยู่ในจังหวะเดิมได้ นะผมยกตัวอย่างสั้นๆนะครับว่าตอนนี้ผมบรรยายเรื่องนี้อยู่ นะครับ พอเราบรรยายเรื่องนี้จบปุ๊บนะครับ แทนที่ตอนนี้เราเอาละเราจะบรรยายใน เพจที่ 2 ของเราต่อนะฮะ เราก็เอาแหละแต่จริงๆเราจบแค่เมื่อกี้นะฮะ เราก็กลับไปเมื่อกี้นี้ว่าโอเค แค่นี้เราจบแล้ว เรากดอะไรครับ กด F10 นะครับ ผมจะเริ่มกด F10 ให้ดูนะครับ หน้านี้ไม่มีอะไรครับ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะเห็น
หน้านี้เป็นการทดลองอัดดูว่า ถ้าเกิดว่าเรา
โปรแกรม Camtasia Recorder เนี่ย
อัดลงไปแล้วเนี่ย
นะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวโปรแกรมจริงเนี่ยในการที่จะ
บันทึกสิ่งที่เราอัดเมื่อกี้ คราวนี้ ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นก็คือว่า
เข้ามา cover ตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ
ผมเซฟตรงนี้นะครับ ผมเซฟตรงนี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ ผมเซฟตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าผมตั้งชื่อเป็น นะครับ Z1 นะฮะผมเซฟไปแล้ว Z1 เราจะเห็นนะครับว่า Z1 มาที่นี่แล้วนะครับ อันแรกก็คือเราจะเห็นที่หน้าต่างตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยงานก็จะลงมาอยู่ตรงนี้ด้วยเลย นะครับ ผมจะยกตัวเดิมออกก่อนนะฮะ เอาตัว Z ออกก่อนนะฮะ เลื่อนออกไปนะฮะ ยังไม่ต้องเห็นกันนะฮะ เลื่อนออกไปก่อน เราจะเห็นแต่ Z1 เพราะฉะนั้นตรง Z1 เนี่ยเราสามารถที่จะ play ได้เลย
หน้านี้ไม่มีอะไรครับ หน้านี้เป็นการทดลองอัดดูว่า ถ้าเกิดว่าเราอัดลงไป
นะครับ ตอนนี้เราก็เข้าใจแล้วว่าหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ การอัด เมื่อกี้ที่เราอัดแล้วเราเอาไว้ที่ไหนครับ เราไว้ที่ Desktop ลองดูนะครับ ผมจะปิดตัวนี้ให้ดู เห็นไหมครับ ตอนนี้ Z1 มาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปแล้ว ถ้าเราต้องการให้ตัว Z1 นะครับกลายมาเป็นงานที่จะขึ้นอัปโหลดไป YouTube ได้เราจะทำยังไง เดี๋ยวเราคอยดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเบรกแค่นี้ก่อนนะครับ
ตอนนี้เราคิดว่า Video Training เนี่ยเราทำเป็นแล้วล่ะ เพราะว่าเราอัดเป็นใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าเรายังตัดบางส่วนที่เราไม่ต้องการออกยังไม่เป็น แต่มันง่ายตรงนั้นมันง่าย เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่ง render หรือว่าอย่าเพิ่ง save งานให้มันไปเป็นวิดีโอ ผมมีวิดีโออันหนึ่งนะครับ มาโชว์ให้พวกเราดูนิดนึงในตอนที่ว่าเราเริ่มเปิดโปรแกรมเนี่ยนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีเบราว์เซอร์ออกมาว่าต้องการที่จะ record หรือว่าต้องการที่จะ import ไฟล์ไหมนะครับ ตรงนี้เราอาจจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป record จากหน้าโปรแกรมอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเรากดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกับเป็นหน้าปัดของการอัดขึ้นมานะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปกดตรงที่เขียนว่า record นะครับ ก็จะเกิดการอัดขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยให้เราดูว่าตรงนี้เป็น stereo mix หรือยัง เพราะว่าจะต้องมีทั้งเสียงจากในเครื่องนะครับ แล้วก็เสียงจากไมโครโฟน เอาละครับ ตรงนี้ถ้าเราดูแล้วนะฮะ แล้วเราก็กำหนดหน้าจอที่เราจะอัดเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าไปสู่การอัดได้เลยนะครับ คราวนี้พอเราเข้าสู่การอัดแล้วเนี่ย ในการอัดที่เราบรรยายทั้งหมดเนี่ย มันจะมีอยู่บางส่วนนะครับ เล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องตัดออก อย่างเช่น <coughs> ขอโทษครับ เนี่ยครับ อย่างส่วนที่เป็นการแอมขอโทษครับเนี่ย เราก็จะต้องตัดออก หรือบางครั้งเราพูดผิดนะครับ เนื้อหาไม่ตรงกับใจที่เราอยากจะพูด เราก็ต้องตัดออก เมื่อเราตัดปุ๊บเนี่ย มันจะเชื่อมต่อกลับมาทันทีนะครับ ผมจะยกตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับ อย่างเช่น นึกไม่ออกจริงๆว่าจะพูดว่ายังไง ลืมว่าสไลด์เขียนว่ายังไง โอเค ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์นี้มาตัดแล้วให้พวกเราดูว่าเราจะตัดยังไงนะครับ จากตัวอย่างนี้ก็คือผมเองจะต้องตัดในส่วนที่ผมพูดแล้วเนี่ย ไม่น่าฟังอยู่ด้วยนะครับ อย่างผมจะลองเปิดดูนะฮะ อย่างเช่น คืออันหน้านี้นะฮะผม ตรงนี้ผมได้ทำ mark ไว้ ซึ่งเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แล้วเราลากตัวนี้จะเห็นว่า playhead นะฮะกับตัวที่เราลากคุมตัวซ้ายกับตัวขวาเนี่ยอยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตัดออกตรงนี้มีรูปกรรไกรเห็นไหมฮะคัดไปแค่นี้เองฮะตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกันสมบูรณ์เลย ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเราตัดต่อเรียบร้อยแล้ว นะฮะคราวนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้ไฟล์งานตัวเนี้ย ขึ้นไปแล้วก็เป็นวิดีโออย่างที่เราต้องการ เท่ากับว่า วิดีโอ training ของเราเนี่ย ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้มากพอแล้วนะครับสำหรับการบรรยาย ส่วนลูกเล่นต่างๆนะครับ อาจจะไม่ได้มีส่วนทำให้การบรรยายเข้าใจง่ายขึ้นด้วยซ้ำไป ยกเว้นแต่ว่าเราเข้าใจและติดตามในสิ่งที่ผมจะแนะนำต่อจากนี้ไปนะครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับ สำหรับการเริ่มต้นอย่างมีหลักการเราเนี่ยเราก็จะต้องทำการ save แล้วก็ render ขึ้นไปเพื่อเป็นไฟล์วิดีโอใช่ไหมครับผมย่อมาให้เห็นนะครับว่าตอนนี้ ชิ้นส่วนนะฮะของไฟล์ต่างๆที่เรา save แล้วก็มาต่อกันเนี่ยอยู่ในนี้หมดแล้ว เราจะต้องทำทั้งหมดเนี่ยให้เหลือเป็นแค่ไฟล์วิดีโอไฟล์เดียวนะครับวิธีการทำยังไงครับให้เลื่อนเมาส์มานะครับแล้วก็ดูตรงนี้เห็นไหมฮะ Produce and Share ตัวนี้ถ้าเราคลิกเข้ามาปั๊บ จะมีการที่ให้เราเลือกว่า เราเองเนี่ยจะแชร์ไปไหนนะครับถ้าเราต้องการแชร์ไป YouTube เลยนะก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเป็นไฟล์ MP4 นะครับแล้วก็เป็นไฟล์งานที่เอาไว้ในเครื่องซึ่งก็จะไม่ได้ใหญ่เต็มหน้าจอเนี่ยนะฮะก็จะใช้ตรงนี้ซึ่งอาจจะใช้กับมือถือหรือแท็บเล็ตได้เลยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ HD อย่างที่เราต้องการจะทำกันเพื่อเป็น Presentation ตรงนี้นะฮะ ไฟล์ HD เนี่ยจะให้ความละเอียดสูงมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเลือกแค่ตรงนี้กันนะครับผมก็จะคลิกตรงนี้ให้ดูนะครับ ตอนนี้เรา จะเซฟเป็นไฟล์ HD แล้วนะครับซึ่งออกมาก็คือนามสกุล MPEG-4 หรือว่า MP4 นั่นเองแล้วก็คลิก next ตรงนี้ไปนะครับคราวนี้ก็ให้เราตั้งชื่อเราจะตั้งชื่อยังไงดีครับ แล้วก็เข้ามาตั้งชื่อเลยนะครับ ผมก็ตั้งชื่อ Start Camtasia นะฮะแล้วผมก็ Finish แล้ว การ render ก็จะเริ่มเกิดขึ้นนะครับ อีกแป๊บหนึ่งแต่ก็เป็นแป๊บที่ยาวพอสมควรนะครับการ render นี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ผมจะข้ามไปเลยนะกันนะฮะว่าตอนนี้เรา render เสร็จแล้วแต่ผมอยากจะโชว์ให้พวกเราเห็นต่อนะครับว่า หลังจาก render แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมปิดไปนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเองยังไม่ได้ render หรอกนะครับเรายกเลิกไปแต่โดยขั้นตอนเนี่ยเราเข้าใจแล้ว ผมจะให้ดูนะครับว่าหลังจาก render แล้วนะฮะงานจะมาอยู่ที่นี่ครับ My Document ใน My Document เนี่ยจะมีโฟลเดอร์ Camtasia Studio ขึ้นมานะครับเราคลิกเข้าไปนะครับ ทุกเรื่องที่เรา render จะเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับจะเกิดโฟลเดอร์ขึ้นมาในโฟลเดอร์ Camtasia นะครับแล้วเราคลิกไปในโฟลเดอร์ Camtasia เราจะเห็นว่า เป็นไฟล์ MPEG-4 นั่นเอง นี่แหละครับตรงนี้ครบกระบวนการแล้วนะครับในการที่ตั้งแต่ที่เราอัดนะครับเราก็รู้จักการตัดต่อแล้วนะครับและเราก็สามารถที่จะเซฟไฟล์แล้ว render งานออกมาเป็นไฟล์วิดีโอเป็น MPEG-4 หรือเราอาจจะเลือกเป็นไฟล์ AVI หรือนามสกุลอื่นก็ได้นะครับ ตรงบรรยายตัวนี้ผมจะสรุปให้ฟังตามนี้นะครับแล้วส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับในระดับโปรมากขึ้น เดี๋ยวเราพบกันในเมนูต่อไปนะครับ